ขั่วจิโปมพี่น้อง ขั่วแมงจีโปม ใส่ตะไคร้ ขั่วเนี่ยใส่เกลือเนาะ ขั่วเกลือ ขั่วจิโปม
เอานี่
ปรุงเลยบ่ ปรุงเลยไหม
ปรุงเลยจ้ะ
เข้มบ่
พอแล้ว
ใส่นัวหน่อย
ใส่หน่อย ใส่หน่อย ใส่หลาย ใส่หลาย
แป้งนัว ไว้ทีหลัง ทีละอย่าง ทีละเมนู อาหารอีสานเฮาแซ่บ
โอ้ย เนี่ย
หอมดี สูตรแบบดั้งเดิมเฮา บ่ต้องใส่ <laughs> ใบเตยพี่น้อง น้ำหลาย ไฟค่อย ไฟจักหน่อย ไฟจักหน่อย คน คน คน
หอม ตัวใหญ่มาก
200 บาท <laughs> 200 ก็คุ้มอยู่ดอก ซื้องานก็สิส่ำนี้ล่ะ 200 เต็มกระสอบเลย แซ่บ หอมพี่น้อง หอมหอม หอมหอม ช่างชาติพาแซ่บอีสานมื้อนี้ อีสาน นี่บ่แม่นตามฤดูกาลเลยพี่น้อง
จักบาทหมดนี่
นี่ 200 บาท ได้หลายอยู่ ถ้าไล่เบิ่งก็ประมาณเกือบตกตัวละบาท คือให้หลายครับ หลายอยู่ ถือว่าโอเคอยู่ เกือบ 200 ตัว คิดว่า ก็ซื้อกินแหละ ของหายาก เลยก็บ่เป็นหยัง ก็บ่มีคนเบิ่ง นี่ได้ 100 นาทีซื่อ แต่มึงส่งให้กูได้บ่ ปัญหามันบ่ค่อยอยากให้คนเอาคนเครื่องอื่นส่งให้ มันแฮง
เอาไปกินนะ กูบอกจะมีข้างต่อ
มันสุก ที่ใหม่ก่อนสุก เอาไป
โอเค สุกแล้ว น่าจะได้ที่แล้วครับ เรียบร้อยหนึ่งรายการ
ไป เอา